ด้วยสภาพปัญหาของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลวนคดเคี้ยวโดยเฉพาะรอบพื้นที่บางกระเจ้าความยาวกว่า 18 กิโลเมตร ส่งผลทำให้การระบายน้ำบริเวณชั้นในของกรุงเทพมหานครเป็นไปอย่างล่าช้าไม่ทันเวลาน้ำทะเลหนุน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงมีพระราชดำริให้พัฒนาคลองลัดโพซึ่งเป็นคลองลัดแนวเหนือใต้ของคุ้งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหมู่ที่ 9 ตำบลทรงคนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ความยาว 600 เมตร ซึ่งเดิมมีความตื้นเขิน เพื่อนำมาใช้ระบายน้ำหลากและน้ำท่วมสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่ทะเล หลักการสำคัญคือให้เปิดประตูระบายน้ำทันทีในช่วงก่อนที่น้ำทะเลจะหนุน และเมื่อถึงเวลาน้ำทะเลหนุนให้ปิดประตู เพื่อหน่วงน้ำทะเลไม่ให้ขึ้นลัดเลาะไปตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยา ป้องกันไม่ให้น้ำท่วมตัวเมือง โดยในปีพ.ศ. 2553 พระองค์ได้ประทับเรือพระที่นั่งอังสนา และเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคไปทรงเปิดประตูระบายน้ำแห่งนี้ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน หลังจากนั้นเป็นต้นมาเมื่อเกิดน้ำเหนือไหลหลากและน้ำทะเลหนุนสูงโดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปีประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารจัดการน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง โดยสามารถระบายน้ำออกสู่อ่าวไทยได้เฉลี่ยวันละประมาณ 40 ล้านลูกบาศก์เมตร ช่วยร่นระยะทางการไหลของน้ำหลากจาก 18 กิโลเมตรเหลือเพียง 600 เมตรเท่านั้น
ประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์นะครับในถือว่าก็เป็นประตูระบายน้ำที่เป็นหลัก ในการเร่งการระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับเป็นอาคารชลประทานชนิดหนึ่งในช่วงเดือนนี้เป็นประจำนะครับช่วงระยะนี้เป็นประจำ เราก็จะต้องมีการเร่งการระบายเพื่อไม่ให้น้ำตกค้างอยู่ในตอนบนของพื้นที่นะครับจะได้น้ำลงทะเลหรือลงปากอ่าวไทยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นตอนช่วงน้ำทะเลลงเนี่ยเราก็จะเป็นตัวเปิดให้เร่งการระบายน้ำเค็มลงไปด้วยนะครับอันนี้เป็นประโยชน์ที่เราได้รับ ครับมีการศึกษาร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับในการที่จะ ติดเครื่องผลิตกังหันไฟฟ้า ซึ่งจากผลการทดสอบหรือทดลองเนี่ยก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ซึ่งจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ ให้เป็นรูปธรรมครับในส่วนนี้ครับ
แม้ว่าจะเป็นเพียงปัญหาน้ำท่วมของชาวบ้านบริเวณกระเพาะหมู แต่สายพระเนตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็ทรงเล็งเห็น พระองค์ได้มีกระแสพระราชดำรัสถึงประตูระบายน้ำแห่งนี้เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2549 ว่า เป็นสถานที่ตัวอย่างของการบริหารจัดการน้ำที่ต้องการความรู้เรื่องเกี่ยวกับเวลาน้ำขึ้นน้ำลง หากบริหารจัดการให้ถูกต้องจะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ นับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการในพระราชดำริที่พระวิสัยทัศน์อันยาวไกลของพระองค์ได้ช่วยปัดเป่าความทุกข์ร้อนของพสกนิกรชาวไทย